ขอขอบคุณท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟัง และสนับสนุน Lao Hai Fang ครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ฟังทุกท่านจะดูโฆษณาให้เราด้วยนะครับ เพื่อที่เราจะได้ต่อยอดและนำเรื่องราวต่างๆ มา Lao Hai Fang ต่อไปครับ ขอบคุณครับ สยามประเทศของเรามีประวัติศาสตร์ที่ยาวนานมาหลายพันปีแล้วนะครับ และก็แน่นอนละครับ กว่าเราจะมาเป็นชาติ กว่าจะมารวมเป็นผืนแผ่นดินขวานทองได้นั้น บรรพบุรุษของไทยเราท่านได้ใช้เลือดใช้เนื้อแลกมา จึงทำให้เรามีผืนแผ่นดินที่ร่มเย็นเป็นสุขใต้ร่มพระบรมโพธิสมภารเชกเช่นทุกวันนี้แหละครับ สยามประเทศของเราได้ผ่านร้อนผ่านหนาว ได้ผ่านความทุกข์ยากแสนลำบากจนเลือดตาแทบกระเด็นมาแล้วในอดีตครับ ซึ่งเราผ่านกันมาได้อย่างไรนั้น แน่นอนละครับ เราไม่ได้ชนะศัตรูหมู่ข้าศึกได้ ใช่แค่จะใช้เพียงกำลังอย่างเดียวเท่านั้นไม่ หากแต่บรรพบุรุษของเรานั้นท่านจะชนะและผ่านเหตุการณ์ร้ายๆมาได้ ก็โดยใช้ปัญญาและกลยุทธ์ที่แพรวๆนั่นเองแหละครับ และจากวันนั้นจนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เรามีสงครามเข้ามาอยู่มากมาย และยากที่จะหลีกเลี่ยงได้หลายสมรภูมิด้วยกัน และหนึ่งในนั้นเป็นศึกที่ชี้ชะตาแห่งสยามประเทศเลยทีเดียวล่ะครับ ซึ่งบรรพบุรุษของเราท่านผ่านมาได้อย่างไรนั้น ผมจะพาท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน ย้อนเวลากลับไปในอดีต ซึ่งได้ผ่านมาแล้วถึง 239 ปี คือในปี พ.ศ. 2328 ครับ สงครามเก้าทัพ เป็นสงครามระหว่างอาณาจักรพม่ากับราชอาณาจักรไทย หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้สถาปนากรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานีแห่งใหม่ได้ไม่นานนะครับ ซึ่งในเวลานั้นบ้านเมืองก็อยู่ในช่วงเวลาที่ผ่านศึกสงครามมาแบบใหม่ๆ ประจวบกับทางการสร้างบ้านแปลงเมือง รวมทั้งได้สร้างปราสาทราชวังต่างๆ ในปี พ.ศ. 2328 ด้วย ในเวลานั้นทางฝั่งพระเจ้าปดุง กษัตริย์พม่า หลังจากที่บรมราชาภิเษกขึ้นเป็นกษัตริย์อังวะแล้ว และก็พร้อมที่จะต้องการประกาศแสนยานุภาพเผยแพร่อิทธิพลของตนเอง โดยได้ทำสงครามเพื่อรวบรวมเมืองเล็กเมืองน้อย รวมไปถึงเมืองประเทศราชให้เป็นปึกแผ่น แล้วก็ได้ยกกำลังเข้ามาโจมตีไทย โดยที่มีจุดประสงค์ในการทำสงคราม ก็เพื่อที่จะทำลายล้างกรุงรัตนโกสินทร์ให้พินาศย่อยยับเชกเช่นเดียวกันกับกรุงศรีอยุธยานั่นเองแหละครับ ซึ่งสงครามในครั้งนั้นนะครับ พระเจ้าประดุงก็ได้ยกทัพมาถึง 9 ทัพ โดยรวบรวมกำลังพลมาถึง 144,000 นาย โดยแบ่งเข้าโจมตีกรุงรัตนโกสินทร์ออกเป็น 5 ทิศทางด้วยกันครับ คือทัพที่ 1 นั้น พม่าได้ยกมาตีหัวเมืองประเทศราชทางปากใต้ คือตั้งแต่เมืองระนองไปจนถึงเมืองนครศรีธรรมราช ทัพที่ 2 ก็ได้ยกเข้ามาทางเมืองราชบุรี ก็เพื่อที่จะรวบรวมกำลังพลกับกองทัพที่ไปตีที่หัวเมืองปากใต้ แล้วค่อยมาเข้าโจมตีกรุงรัตนโกสินทร์ต่อไป ส่วนทัพที่ 3 และทัพที่ 4 นั้น ก็ได้เดินทัพเข้ามาทางด่านแม่ละเมาที่แม่สอดครับ ทัพที่ 5 ทัพที่ 6 และทัพที่ 7 นั้น ก็ได้ยกพลเข้ามาทางหัวเมืองฝ่ายเหนือ คือตั้งแต่เชียงแสน เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง โดยที่ไล่ตีหัวเมืองฝ่ายเหนือ แล้วเดินทัพมาสมทบกับทัพที่ 3 และทัพที่ 4 ที่ยกทัพเข้ามาทางด่านแม่ละเมา เพื่อตีที่เมืองตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และนครสวรรค์ครับ ส่วนกองทัพที่เหลือคือทัพที่ 8 และทัพที่ 9 นั้น ซึ่งเป็นทัพหลวงของพระเจ้าประดุง ที่พระองค์ทรงเป็นผู้คุมทัพมาด้วยพระองค์เอง โดยมีกำลังพลมากที่สุดถึง 50,000 นาย แล้วก็ได้ยกเข้ามาทางด่านพระเจดีย์3องค์ เพื่อที่จะรอสมทบกับทัพทางเหนือและทางใต้ โดยที่มีจุดมุ่งหมายที่จะเข้ารบกับกรุงเทพนั่นเองแหละครับ ในเวลานั้นนะครับ ฝ่ายไทยคือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็ได้รวบรวมกำลังไพร่พลได้เพียง 70,000 นายเท่านั้น ซึ่งก็มีกำลังที่น้อยกว่าทัพของพระเจ้าประดุงของพม่าถึง2เท่าเลยทีเดียวครับ ประจวบกับกองกำลังไพร่พลของไทยนั้น ซึ่งก็เป็นทหารรบเดิมของพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ที่เคยกอบกู้บ้านเมืองในสมัยที่เสียกรุงศรีอยุธยาไว้ได้นั่นเองแหละครับ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช จึงทรงปรึกษาวางแผนการรับมือข้าศึกกับสมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้า คือสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถกรมพระราชวังบวรสถานมงคล ว่าจะทำการป้องกันบ้านเมืองอย่างไร และแผนการรบของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้านั้น ก็คือให้กองทัพแบ่งออกเป็น4ทัพด้วยกัน โดยให้รับศึกทางด้านที่สำคัญก่อน แล้วค่อยผลัดไปตีทัพที่เหลือของพม่าครับ โดยทัพที่ 1 ให้ยกไปรับทัพพม่าทางเหนือที่เมืองนครสวรรค์ ทัพที่ 2 ให้ยกไปรับทัพพม่าทั้งด่านพระเจดีย์3องค์ ซึ่งทัพนี้นะครับเป็นทัพใหญ่ โดยมีสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเป็นแม่ทัพ ให้จัดกองทัพคอยไปรับทัพหลวงของพระเจ้าประดุงที่เข้ามาทางด่านพระเจดีย์3องค์ ทัพที่ 3 ให้ยกไปรับทัพพม่าที่มาจากทางใต้ที่เมืองราชบุรี ส่วนทัพที่ 4 นั้นก็เป็นทัพหลวงครับ โดยมีพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชเป็นผู้คุมทัพ และเมื่อทัพไหนเพลียงพล้ำก็จะคอยเป็นกำลังหนุนเพื่อต่อตีให้ทันการต่อไปครับ สมเด็จพระอนุชาธิราชเจ้า สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถได้ยกกองทัพไปถึงเมืองกาญจนบุรี แล้วก็ไปตั้งค่ายเพื่อตั้งรับทัพพม่าอยู่ที่บริเวณทุ่งลาดหญ้าเชิงเขาบรรทัด เพื่อสกัดกั้นไม่ให้ทัพพม่านั้นได้เข้ามารวมกำลังพลกันได้ และนอกจากนี้นะครับ กองทัพไทยก็ยังจัดกำลังไปตัดการลำเลียงเสบียงของพม่า เพื่อให้กองทัพพม่านั้นขาดเสบียงอาหาร แล้วก็ใช้กลอุบายโดยการทำเป็นถอยกำลังออกในเวลากลางคืน ครั้นพอรุ่งเช้าแล้วก็ให้ทหารเดินเข้ามาผลัดเวรกัน เสมือนหนึ่งว่ามีกำลังพลที่มากมายมาเพิ่มเติมอยู่เสมอครับ และเมื่อทัพพม่าได้ขาดแคลนเสบียงอาหาร ประจวบกับครั่นครามคิดว่ากองทัพไทยนั้นมีกำลังพลที่มากกว่า จึงไม่กล้าที่จะบุกเข้ามาโจมตี สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเมื่อสบโอกาสจึงได้ทำการโจมตีกองทัพที่ 8 และทัพที่ 9 ของพม่า จนถอยร่นกลับไปอย่างไม่เป็นขบวนเลยทีเดียวครับ คือทัพนี้นะครับ คือทัพหลวงของพระเจ้าประดุงที่ยกทัพมาด้วยพระองค์เองนั่นแหละครับ ส่วนทางพระเจ้าประดุงเองเมื่อเห็นว่าไม่สามารถที่จะบุกต่อไปได้ ประจวบกับทั้งกองทัพพม่านั้นได้ขาดแคลนเสบียงอาหารอย่างหนัก จึงได้ถอยทัพกลับไปนั่นเองแหละครับ สำหรับการโจมตีทางด้านอื่นนั้นนะครับ ซึ่งทางด้านเหนือก็มีพระยากาวิละเจ้าเมืองลำปาง ก็สามารถป้องกันกองทัพพม่าที่ยกเข้ามาทางหัวเมืองฝ่ายเหนือได้สำเร็จ ส่วนกองทัพพม่าที่บุกเข้ามาทางด่านแม่ละเมานั้น ซึ่งก็มีกำลังที่มากกว่ากองทัพไทยเป็นอย่างมาก จึงสามารถตีเอาเมืองพิษณุโลกได้ แต่เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ได้เสร็จศึกทางด้านพระเจดีย์สามองค์แล้ว จึงได้เสด็จยกทัพขึ้นไปช่วยทางหัวเมืองฝ่ายเหนือได้สำเร็จครับ ส่วนทางปากใต้นั้น สมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถเมื่อพระองค์เสร็จศึกที่ลาดย่าแล้ว จึงได้เสด็จยกทัพลงไปช่วยทางหัวเมืองปากใต้ต่อ แต่ก่อนที่จะเสด็จไปถึงนั้นนะครับ ทางด้านกองทัพพม่าก็ได้เข้าโจมตีเมืองระนองและเมืองถลางแล้ว ซึ่งในเวลานั้นเจ้าเมืองถลางก็เพิ่งจะถึงแก่กรรม และก็ยังไม่มีการตั้งเจ้าเมืองคนใหม่นะครับ แต่ชาวเมืองถลางนั้น ซึ่งนำโดยคุณหญิงจันทร์ที่เป็นภริยาเจ้าเมืองถลางที่ถึงแก่กรรม และนางมุกน้องสาว ก็ได้รวบรวมกำลังชาวเมืองตบเท้าเข้าเผชิญหน้าต่อสู้กับข้าศึกจนสุดความสามารถ แล้วก็ยังสามารถป้องกันพม่าข้าศึกไม่ให้ยึดเมืองถลางเอาไว้ได้ และจากเหตุการณ์ในครั้งนี้แหละครับ จึงได้เกิดเป็นตำนานเล่าขานกันมาจนถึงปัจจุบันนั่นเองแหละครับ โดยที่หลังจากเสร็จศึกแล้ว พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ก็ได้โปรดเกล้าแต่งตั้งให้คุณหญิงจันทร์เป็นท้าวเทพกษัตรี หรือท้าวเทพสตรีนั่นเองแหละครับ ส่วนทางด้านนางมุกน้องสาวนั้นก็ได้โปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นท้าวศรีสุนทรครับ และนอกจากนี้กองทัพพม่าบางส่วนก็ยังสามารถตีเมืองนครศรีธรรมราชได้ แล้วก็ยังยกทัพลงไปตีเมืองสงขลาต่อ แต่เมื่อเจ้าเมืองและกรมการเมืองสงขลาพอได้ทราบข่าวว่าทัพพม่านั้นได้ตีเมืองนครศรีธรรมราชได้แล้ว และด้วยความขลาดจึงหลบหนีเอาตัวรอด แต่เจ้าเมืองพัทลุงคือพญาขุนคางเหล็ก พร้อมทั้งได้นิมนต์ภิกษุรูปหนึ่งที่มีนามว่าพระมหาช่วย ซึ่งพระมหาช่วยนี้นะครับ ท่านมีชาวบ้านที่นับถือศรัทธาท่านเป็นอย่างมาก และท่านทั้งสองนั้นก็ได้ชักชวนชาวเมืองพัทลุงให้ต่อสู้ป้องกันสกัดทัพพม่าไม่ให้เข้ายึดเมืองพัทลุงได้ จนเมื่อกองทัพของสมเด็จกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถได้ยกทัพลงมาช่วยหัวเมืองปากใต้ แล้วก็ได้โจมตีกองทัพพม่าตั้งแต่เมืองชัยยาลงมาถึงเมืองนครศรีธรรมราช และเมื่อทัพพม่าแตกพ่ายถอยร่นไปจากหัวเมืองปากใต้แล้ว พระมหาช่วยต่อมาก็ได้ลาสิกขาบทแล้วก็เข้ารับราชการต่อครับ ซึ่งก็มีคำพูดหนึ่งนะครับของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถก่อนที่จะเข้าตีค่ายพม่าที่ทุ่งลาดหญ้า ซึ่งมีข้อความที่ว่า พวกเจ้าเป็นไพร่หลวงข้าเป็นพระราชวงศ์แต่เจ้ากับข้าเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นก็คือเราเป็นคนไทยเป็นเจ้าของแผ่นดินเหมือนกัน รบวันนี้เราจะแสดงให้ผู้รุกรานเห็นว่าเราหวงแหนแผ่นดินแค่ไหน รบวันนี้เราจะไม่กลับมาค่ายนี้อีก จนกว่าจะขับไล่ศัตรูให้พ้นจากชายแดน ข้าจะไม่ขอให้พวกเจ้ารบเพื่อใคร นอกจากรบเพื่อแผ่นดินของเจ้าเอง แผ่นดินที่เจ้ามอบให้กับลูกหลานของเจ้าได้อยู่อาศัยอย่างเป็นสุขสืบไป นี่ก็เป็นคำพูดหนึ่งนะครับของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถ ซึ่งที่ผมเล่าให้ฟังไปนั้นเป็นเอกสารบันทึกทางฝั่งไทยครับ และอีกมุมมองหนึ่ง ซึ่งก็เป็นมุมมองจากพงศาวดารพม่า ที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนในสงครามเก้าทัพด้วยล่ะครับ โดยข้อมูลนี้นั้นได้อ้างอิงมาจากมหาราชวงศ์พงศาวดารพม่า นั่นก็คือหนังสือที่แปลมาจากบางตอนของพงศาวดารพม่าครับ นั่นก็คือมานานมหายาสวินดอจี หรือที่นักวิชาการทั่วไปรู้จักกันในนามพงศาวดารฉบับหอแก้ว ซึ่งชำระขึ้นครั้งแรกเมื่อปีพ.ศ. 2372 ตรงกับในสมัยของพระเจ้าพยีดอของพม่าครับ โดยเอกสารจากทางฝั่งพม่านั้น อาจจะมีการบันทึกที่ไม่ตรงกับไทยเสียทีเดียวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับรู้มุมมองจากทางประวัติศาสตร์อีกด้านหนึ่ง ซึ่งจะนำไปสู่การวิเคราะห์และเข้าใจเรื่องราวในอดีตได้รอบด้านมากขึ้นนั่นเองล่ะครับ สงครามเก้าทัพถือเป็นสงครามครั้งใหญ่ที่สุดระหว่างกรุงรัตนโกสินทร์และกรุงอังวะ ซึ่งก็เริ่มต้นขึ้นในปีพ.ศ.
2328 โดยทางพม่านั้นได้ยกทัพใหญ่มาทั้งหมด 9 ทัพ และก็แบ่งแยกออกเป็น 5 เส้นทาง พร้อมทั้งไพร่พลมหาศาล ซึ่งตัวเลขของจำนวนไพร่พลของพม่านั้น เอกสารทั้งฝั่งไทยระบุเอาไว้ว่ามีจำนวนถึงหลักแสน นั่นก็คือ 144,000 นาย แต่ทางฝั่งพม่านั้นระบุไว้ที่หลักหมื่น แต่ก็ยังถือเป็นการจัดทัพใหญ่ของกองทัพพม่าเช่นกันครับ ซึ่งก็แน่นอนละครับ ว่าจุดประสงค์ของพระเจ้าปดุง คือต้องการบดขยี้บีทากรุงรัตนโกสินทร์ให้ย่อยยับเฉกเช่นเดียวกับกรุงศรีอยุธยานั่นเอง และก่อนที่จะทำการยกทัพใหญ่เข้าตีกรุงรัตนโกสินทร์นั้น พระเจ้าปดุงก็ได้มีรับสั่งให้เมงจีเมงกองจอ ซึ่งก็เป็นนายทหารคนสำคัญ ให้ยกทัพส่วนหนึ่งนะครับไปยังเมืองมอตมะ เพื่อจัดเตรียมเสบียงอาหารไว้ให้พร้อมสำหรับทัพหลวง และกองกำลังทหารที่จะยกพลตามมา จากนั้นจึงค่อยนำทัพต่อไปยังเมืองมะริด ซึ่งการเตรียมเสบียงอาหารในครั้งนั้นนะครับ ถือเป็นกุญแจหลักที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ที่จะตัดสินชี้ชะตากองทัพพม่าในสงครามเก้าทัพก็ว่าได้ครับ จากนั้นพระเจ้าปดุงก็ได้จัดทัพแรกออกจากกรุงอังวะ โดยที่มีไพร่พลรวมทั้งสิ้น 10,000 คน และทัพม้ารวมทั้งสิ้น 1,000 ม้า แล้วจัดทัพที่ 2 ให้ยกไปทางเมืองทวายอีกหนึ่งทัพ ซึ่งก็มีไพร่พล 10,000 และม้า 1,000 เช่นเดียวกันครับ รวมถึงทัพที่ 3 ที่ยกไปทางเมืองเชียงใหม่ ซึ่งก็เป็นกองทัพที่มีขนาดใหญ่พอสมควร ก็ด้วยกำลังพล 30,000 นาย และทัพม้าอีก 3,000 อีกทั้งยังรับสั่งให้จัดทัพยกไปทางมอตมะเพิ่มเติมอีก 3 ทัพ โดยที่มีไพร่พลรวมกันแล้วประมาณ 34,000 นาย และทัพม้ารวมกันประมาณ 3,400 ม้าครับ จากนั้นพระเจ้าปดุงจึงยกทัพหลวง ซึ่งก็เป็นทัพที่ใหญ่ที่สุดตามลงไปยังมอตมะ ด้วยกำลังพลถึง 50,000 นาย ช้าง 500 เชือก และม้าอีก 5,000 ม้า โดยทรงมอบหมายให้พระมหาอุปราชของพระองค์อยู่รักษาเมืองที่กรุงอังวะครับ และเมื่อกองทัพหลวงของพม่าได้ยกพลมาถึงมอตมะ เค้าลางแห่งความหายนะก็เริ่มก่อตัวขึ้น เมื่อพระเจ้าปดุงได้ทรงถามถึงความคืบหน้าในการเตรียมเสบียงอาหาร ที่ได้ให้เมงจีเมงกองจอมาเตรียมการล่วงหน้าถึง 8 เดือน แต่ก็ได้รับคำตอบจากทหารที่ยกกำลังมายังมอตมะก่อนหน้านั้น ว่าไม่สามารถเตรียมเสบียงอาหารให้เพียงพอได้ตามที่กำหนดไว้ ซึ่งก็อาจเป็นไปได้ว่าในขณะนั้นเป็นช่วงภัยแล้ง ไร่นาต่างๆ จึงไม่สามารถให้ผลผลิตได้ตามต้องการ และตัวของเมงจีเมงกองจอนั้นก็ได้เดินทางไปยังเมืองมะริดเรียบร้อยแล้ว ซึ่งเรื่องนี้นะครับก็ได้สร้างความโกรธเกรี้ยวให้แก่พระเจ้าปดุงเป็นอย่างมาก ซึ่งพระองค์จึงได้มีรับสั่งให้เรียกตัวเมงจีเมงกองจอกลับมารับโทษที่เมืองมอตมะในทันที โดยทรงกำชับว่าให้ทำการจองจำแบบเต็มพิกัด ซึ่งต่อมาเมงจีเมงกองจอนั้นก็ได้ถูกลงโทษประหารชีวิตในทันทีที่กลับมาถึงทัพหลวงครับ ถึงแม้ว่าจะเริ่มมองเห็นปัญหาในเรื่องเสบียงอาหารตั้งแต่ต้นแล้วนะครับ แต่พระเจ้าประดุงเองก็ยังทรงตัดสินพระทัยเดินทัพต่อไป โดยทรงจัดทัพออกจากเมืองมอตมะเพื่อไปตีเมืองระแหง ก็คือเมืองตากโบราณเพิ่มอีกทางหนึ่งละครับ พร้อมทั้งแบ่งไพร่พลแยกออกไปทางด่านเจดีย์3องค์อีกทางหนึ่ง และก็เร่งให้กำลังพลที่เหลือทั้งหมดเดินทางออกจากเมืองมอตมะภายใน1วัน และเมื่อทัพหลวงของพม่าได้กรีธาทัพยกกำลังมาถึงตำบลจูนบีน พระเจ้าประดุงจึงได้รับสั่งถามนายทหารม้าสองนายว่าเสบียงอาหารตอนนี้พอจะแจกจ่ายให้กำลังพลได้อีกนานแค่ไหน ผลปรากฏว่านายทหารสองนายนั้นอาจจะด้วยเกรงกลัวต่อความผิด จึงได้กราบทูลโกหกต่อพระเจ้าประดุงไปว่าเสบียงอาหารยังเพียงพอไปได้อีกประมาณ1เดือน ซึ่งก็ทำให้พระเจ้าประดุงนั้นไม่ทรงทราบถึงสถานการณ์ปัญหาที่แท้จริง และยาตราทัพเข้าประชิดกรุงรัตนโกสินทร์ต่อไปครับ ซึ่งในขณะนั้นทางฝ่ายกรุงรัตนโกสินทร์เมื่อได้สืบทราบว่ากองทัพของพระเจ้าประดุงกำลังเจอปัญหาเรื่องเสบียงอาหาร พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถจึงทรงจัดกำลังพลแยกไปตามเส้นทางต่างๆ เพื่อรับมือกับทหารพม่าทุกทัพนอกเขตพระนคร และวางแผนในการเข้าโจมตีเสบียงของกองทัพข้าศึกโดยเฉพาะ ซึ่งจุดนั้นนะครับ ถือว่าเป็นจุดอ่อนที่สำคัญของกองทัพพม่าในขณะนั้น และเมื่อรัชกาลที่1ทรงได้รับรายงานว่าพระเจ้าประดุงเสด็จยกทัพใหญ่มาพร้อมกับทัพอื่นๆ ที่แยกมาตามเส้นทางต่างๆ เป็นจำนวนถึง9ทัพใน5เส้นทาง พระองค์จึงรับสั่งให้ทำการปล่อยตัวงะกัน ซึ่งก็เป็นมหาดเล็กของกรุงอังวะที่โดนจับตั้งแต่ครั้งศึกอาแซวุนกี และก็ให้งะกันนี่แหละครับได้ถือจดหมายไปฉบับหนึ่งเพื่อแจ้งให้พระเจ้าประดุงทรงทราบ โดยเนื้อความในจดหมายมีใจความว่า อังวะกับรัตนโกสินทร์ก็เหมือนทองแผ่นเดียวกัน ไม่ควรยกทัพมาทำศึกให้เดือดร้อนสมณชีพราหมณ์อาณาประชาราษฎร์ขอให้งดการศึกไว้ราชจะได้อยู่เย็นเป็นสุขเถิด และงะกันคนนี้แหละครับ ก็ยังได้กราบทูลรายงานการจัดทัพเพื่อรับมือพม่าของทางฝั่งกรุงรัตนโกสินทร์ ว่าทางกรุงเทพนั้นได้เตรียมกำลังสำหรับการรับศึกไว้หมดแล้วทั้งทางบกและทางน้ำและได้เตรียมเกณฑ์กำลังคนมาจากทั้ง4ทิศพร้อมทั้งจัดค่ายคูประตูหอรบที่เมืองบางกอกไว้ด้วย รวมทั้งได้ยกกำลังทหารไปเตรียมรับมือที่กาญจนบุรีเรียบร้อยแล้ว และเมื่อพระเจ้าประดุงได้ทรงทราบดังนั้น ก็ได้มีรับสั่งให้เสริมกำลังขึ้นไปช่วยทัพหน้าเพิ่มเติมอีกครับ ในจุดนี้นะครับอาจจะเป็นไปได้ว่าการที่รัชกาลที่1ทรงปล่อยตัวงักกันกลับไปแบบนั้น ก็เพื่อต้องการให้นายงักกันรายงานความพร้อมของกองทัพกรุงรัตนโกสินทร์ให้พระเจ้าประดุงทรงทราบแค่เพียงเส้นทางหลักเท่านั้น แต่ในขณะที่อีกด้านหนึ่งนั้น สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถ ก็ได้ทรงจัดเตรียมกองทัพเพื่อดักซุ่มโจมตีกองเสบียงของกองทัพพม่าตามจุดย่อยต่างๆ ซึ่งก็ถือเป็นการโจมตีจุดอ่อนของกองทัพกรุงอังวะนั่นเองแหละครับ จนกระทั่งเมื่อกองกำลังของทั้งไทยและพม่าได้เกิดการปะทะกันขึ้นที่ท่าไร่ พงศาวดารของพม่าได้ระบุเอาไว้ว่า หลังผ่านพ้นการรบได้เพียง2 วัน ทหารกรุงเทพไม่สามารถต้านทานกองทัพพม่าได้ จึงได้ทำการใส่ยาพิษไว้ในกระบอกน้ำและข้าวห่อก่อนที่จะถอยหนีไป ซึ่งฝ่ายทหารอังวะที่กำลังหิวโหย และไม่ทันรู้กลอุบายของทหารกรุงเทพ จึงพากันดื่มกินน้ำและข้าวนั้นทำให้โดนยาพิษสิ้นลมหายใจไปถึง 400 คนเลยทีเดียวครับ และข้อสังเกตจากจุดนี้นะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่า ทหารกรุงเทพที่ท่าไร่นั้นอาจจะเป็นกองกำลังที่ใช้ล่อทหารอังวะ โดยการแกล้งทำเป็นยอมแพ้แล้วถอยทัพ และก็วางยาพิษให้ฝ่ายพม่าติดกับนั่นเองแหละครับ ส่วนทัพพม่าในเส้นทางอื่นนั้น ต่างก็เสียทีให้แก่กองกำลังของทางกรุงเทพไปตามๆกันครับ โดยอีกทัพหนึ่งของอังวะเมื่อเคลื่อนพลเข้าเขตกาญจนบุรี ก็ได้มาพบกับกองทัพกรุงเทพที่มีทหาร 20,000 ถึง 30,000 นาย แล้วก็ได้เกิดการปะทะกันขึ้น โดยในการปะทะกันในครั้งนี้ กองทัพอังวะเป็นฝ่ายเสียที จึงทำให้แม่ทัพและกองกำลังทหารได้โดนจับกันจนเกือบหมด ส่วนทัพของพระโอรสของพระเจ้าประดุงที่ตั้งค่ายอยู่นั้น ก็แทบจะไม่เป็นอันสู้รบเลยละครับ ก็เนื่องมาจากความอดอยากอย่างหนัก ซึ่งก็เป็นผลจากเสบียงอาหารไม่เพียงพอนั่นเอง โดยหนังสือมหาราชวงศ์ได้ระบุว่า ทหารกรุงอังวะถึงกับต้องขุดหาเผือกหามันกินเพื่อประทังชีวิตเลยทีเดียวครับ ส่วนทางด้านกองเสบียงของอังวะ ในระหว่างที่เดินทางมาแต่ก็ยังไม่ถึงท่ากระดานนะครับ ก็ได้โดนกองกำลังของทางกรุงเทพเข้าโจมตี แล้วก็ยึดทั้งเสบียงช้างม้าไปจนหมดสิ้น ส่วนกองทหารพม่าที่คุมเสบียงไปนั้น ก็ได้ถูกทหารกรุงเทพจับตัวไปแทบทั้งหมด เหลือแต่นายกองเสบียงเท่านั้นที่หนีรอดกลับมาที่ค่ายใหญ่ของอังวะได้ และเมื่อทัพใหญ่ของพระเจ้าประดุงยกมาถึงท่าไร่ ก็ทรงได้รับสั่งถามนายกองเสบียงที่หนีรอดมาได้ ว่ายังเหลือเสบียงอีกมากน้อยแค่ไหน ซึ่งนายกองเสบียงก็ได้ทูลตอบตามความเป็นจริงว่า อย่าว่าแต่เสบียงที่ส่งไปกองอื่นเลย แม้กระทั่งในกองทัพหลวงเองเสบียงที่เหลือตอนนี้ก็ยังไม่พอแจกจ่ายด้วยซ้ำ และเมื่อทรงทราบความดังนั้นนะครับ พระเจ้าประดุงก็ทรงรู้ในทันทีว่าสถานการณ์คงไม่เอื้อให้กับกองทัพพม่าที่จะเอาชนะในศึกครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน และถ้าหากสู้รบต่อไปก็คงจะมีแต่สูญเสียกำลังพลมากขึ้นเท่านั้น จึงได้รับสั่งเป็นถ้อยความที่สำคัญที่ถือเป็นบทสรุปของสงครามในครั้งนั้นเลยนะครับ ซึ่งพงศาวดารของพม่าได้บันทึกรับสั่งเอาไว้ว่า คราวนี้ยกมาเสียทีก็ช่างก่อนเถิด คราวหลังจึงจะยกมาใหม่ กรุงศรีอยุธยาก็จะไม่พ้นมือเราดอก ซึ่งเหตุที่ในเอกสารของพม่ายังคงเรียกกรุงรัตนโกสินทร์ว่ากรุงศรีอยุธยาเหมือนเดิมนั้น ก็เพราะว่าทางพม่าคงจะมองว่า ชาวกรุงรัตนโกสินทร์ก็เป็นกลุ่มคนชุดเดียวกันกับกรุงศรีอยุธยาที่ยกมาตั้งบ้านเมืองใหม่นั่นเองแหละครับ ในที่สุดพระเจ้าประดุงก็ทรงยกทัพหลวงออกจากท่าไร่ แล้วก็ถอยไปตั้งหลักที่มอตมะ ก่อนจะกลับไปที่กรุงอังวะต่อไป ส่วนกองทัพพม่าในเส้นทางอื่นๆ ทั้งทางเชียงใหม่ ทวายมาริดต่อมาก็ได้มีการปะทะกับกองทัพของฝ่ายรัตนโกสินทร์ที่ยกไปตั้งรับตามจุดต่างๆ แต่ในระหว่างนั้นนะครับ เมื่อแม่ทัพพม่าได้รับหนังสือคำสั่งของพระเจ้าประดุงแล้ว ต่างก็ทยอยถอยกลับเข้าสู่อังวะกันจนหมดสิ้นครับ และทั้งหมดนี้นะครับ ก็คือเรื่องราวช่วงสำคัญของสงครามเก้าทัพ ซึ่งก็เป็นสงครามที่ยิ่งใหญ่ครั้งหนึ่งครับ และก็ถือเป็นศึกชี้ชะตาแห่งสยามประเทศ ระหว่างกรุงอังวะกับกรุงรัตนโกสินทร์จากบันทึกของทั้งฝั่งไทยและในพงศาวดารของฝั่งพม่า ซึ่งจะเห็นได้ว่าการศึกสงครามในสมัยโบราณนั้นเสบียงอาหารในการเลี้ยงกองทัพก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างมาก ถึงขนาดชี้เป็นชี้ตาย และกำหนดการแพ้ชนะได้เลยทีเดียวครับ และฝ่ายพระเจ้าประดุงแห่งกรุงอังวะเองก็ทรงจะเข้าพระทัยถึงปัจจัยนี้เป็นอย่างดี จากการที่ทรงยอมรับความพ่ายแพ้และยกทัพกลับพม่า เพื่อไม่ให้เกิดความสูญเสียแก่กำลังพลมากไปกว่านั้น และสุดท้ายก็คือการวางกลยุทธ์และการข่าวที่มีประสิทธิภาพของทางฝั่งกรุงรัตนโกสินทร์จนนำไปสู่การกำชัยชนะเหนือไพร่พลมหาศาลของฝ่ายพม่าได้ในที่สุดครับ ซึ่งเหตุการณ์ที่ฝ่ายกองทัพพม่าได้ถูกกองทัพไทยตีแตกไปนั้น ก็ได้มีเอกสารของฝรั่งบางฉบับนะครับ ก็ได้บอกเอาไว้ว่า ถ้ากองทัพไทยได้ตามตีกองทัพพม่าต่อไป กองทัพพม่าที่เหลือนั้นก็ไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพไทยได้จนถึงกรุงอังวะด้วยนั่นเองแหละครับ และคำกล่าวที่กินใจที่ทำให้กองทัพไทยมีชัยชนะเหนือกองทัพพม่าได้นั้น เราก็ยังสามารถนำมาปฏิบัติได้ในปัจจุบันด้วยนะครับ เพื่อให้คนไทยรักในชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ เพื่อให้คนไทยรักและหวงแหนแผ่นดินของเราครับ ซึ่งคำกล่าวที่กินใจของกรมพระราชวังบวรมหาสุรสิงหนาถก่อนที่จะเข้าตีค่ายพม่าที่ทุ่งลาดย่าว่า พวกเจ้าเป็นไพร่หลวงข้าเป็นพระราชวงศ์แต่เจ้ากับข้าเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่ง นั่นคือเราเป็นคนไทยเป็นเจ้าของแผ่นดินเหมือนกัน รบวันนี้เราจะแสดงให้ผู้รุกรานเห็นว่าเราหวงแหนแผ่นดินแค่ไหน รบวันนี้เราจะไม่กลับมาค่ายนี้อีกจนกว่าจะขับไล่ศัตรูไปพ้นชายแดน ข้าจะไม่ขอให้พวกเจ้ารบเพื่อใคร นอกจากรบเพื่อแผ่นดินของเจ้าเอง แผ่นดินที่เจ้ามอบให้กับลูกหลานของเจ้าได้อยู่อาศัยอย่างเป็นสุขสืบไป แล้วท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านล่ะครับ มีความคิดเห็นเป็นประการใดบ้าง สามารถแลกเปลี่ยนความคิดกันได้ในช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก โปรดดลบันดาลให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน มีความสุขสมปรารถนาทุกประการ ร่ำรวยเงินทอง และมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยกันทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณครับ